ครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงกล้องของ iPhone6S Plus แล้วก็ iPhone6S กันนะครับ ว่าคุณสมบัติของกล้องที่เปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็เพิ่มมาใหม่ของเขาเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เขามีการใช้งานคร่าวๆเนี่ยใช้งานยังไง แล้วก็มีรูปแบบยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันคร่าวๆฮะก็เมนูกล้องนะครับยังเป็นเมนูแบบเดิม ก็คือยังมีส่วนของไอตัวโลโก้ของ HDR Mode แล้วก็มีของ Live Photo Camera แล้วก็ตัวชัตเตอร์จับเวลาในการถ่ายภาพนะครับ สวิตช์ด้านบนเป็นสวิตช์สลับไปกล้องหน้า ข้างล่างจะเป็นแฟลชนะครับยังเหมือนเดิม ส่วนโหมดการถ่ายภาพที่เหมือนเดิมก็จะมีพวกของถ่ายรูปธรรมดา ถ่ายรูปสี่เหลี่ยม ถ่ายรูปพาโนรามา แล้วก็ถ่ายวิดีโอ ซึ่งวิดีโอเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าใน setting อีกทีนะครับ ว่าเราจะเอาความละเอียดแบบ 4K หรือว่าเราจะเอาความละเอียดแบบ 1080p เราสามารถไปตั้งได้ใน setting อีกทีนะครับ แล้วก็ slow mo mode slow mo mode ก็สำหรับการถ่ายภาพให้ทุกอย่างมันดูช้าลงนะครับ ก็จะเป็นเราต้องไปตั้งใน setting เหมือนกัน ก็จะตั้งได้ตั้งแต่120 frame rate กับ 240 frame rate นะครับ แล้วก็ time lapse เอแล้วก็ time lapse ครับ ก็จะเป็นการถ่ายภาพแบบวัตถุที่วิ่งผ่านเร็วๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูในเรื่องของไอตัว photo ก่อนแล้วกันครับ ว่า photo เนี่ยถ่ายภาพแล้วจะเป็นยังไง อันดับแรกก็ ผมจะสาธิตง่ายๆจากการเปิด HDR นะครับ เพื่อเป็นการเปิดในการจับแสงอะไรจับแสงอะไรในภาพให้วัตถุมันเหมือนเดิมนะครับ จะลองถ่ายจากมอเตอร์ไซค์คันนี้ดูนะฮะสีเหลือง ทีนี้พอผมแตะไปใช่ไหมฮะสังเกตดูว่าถ้าผมแตะไปที่สว่างภาพจะมืด ถ้าผมแตะไปที่มืดภาพจะสว่างขึ้นนะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยทางส่วนของ iSync เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เป็นเวอร์ชันผมไม่แน่ใจว่า iSync ตอนนี้เป็น generation ที่ 7 หรือ generation ที่ 8 นะครับ ถ้าเราติ๊กลงไปเสร็จปั๊บนะครับ iSync เนี่ยจะทำการประมวลแสงแล้วก็จัดแสงในส่วนของภาพเนี่ยให้มันอยู่ในส่วนที่ว่าโทนมันจะลื่นไหลแล้ว smooth นะครับ แต่ในกรณีนั้นเนี่ยคนที่ไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องแสงเนี่ยเราสามารถไปปรับเพิ่มแสงหรือลดแสงเองได้ด้วยการติ๊กไอ้ปุ่มที่เป็นปุ่มเพิ่มแสงกับลดแสงที่อยู่ตรงข้างๆโฟกัสเวลาเราจับภาพนะฮะมืดสุดก็ได้สว่างสุดก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ หรือถ้าจะให้ภาพจับเองก็กดได้เลย ในกรณีที่เราต้องการจับวัตถุอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าอยู่เป็นตรงกลางของ center เช่นว่าเราจะถ่ายภาพพวกสปอร์ตหรือว่าคนกำลังออกกำลังกายอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถทำการล็อกโฟกัสได้ด้วยการกดค้างไว้ที่จอภาพนะครับ กดค้างไปเลย มันจะขึ้น AE ทับ AF lock นะครับ โฟกัสจะล็อกไว้ตรงกลาง สมมุติว่ารถคันนี้กำลังวิ่งอยู่ ถ้าผมล็อกโฟกัสไว้ตรงกลางเนี่ย วัตถุที่มันจับได้เนี่ยมันจะจับเฉพาะรถนะครับ ส่วนไอ้ที่ว่าเลยผ่านจากรถไปเนี่ยคือรถวิ่งผ่านอะไรไปเนี่ยตรงนั้นจะเบลอ ก็เหมือนกับตั้ง slow เหมือนกับตั้ง slow shutter ครับ แต่ว่ามันจะคุณสมบัติไม่เท่ากับ slow shutter ของพวก Android เพราะว่า iOS มันมีช่องรับแสงขนาด 2.2 2.0 หรือ 2.2 เนี่ยผมจำไม่ได้ละ มันจะจับได้แต่ว่าจับได้ไม่ละเอียดเท่าของพวกฝั่ง Android ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นพวกถ่ายอาหารหรือว่าถ่ายวิวอะไรพวกเนี้ย iOS ทำได้ เดี๋ยวเราลองมาลองดูกันครับ ตั้งล็อกโฟกัสไว้ที่รถนะฮะแสงมันมากไปผมก็ลดลงมานิดนึงแล้วผมกดถ่าย ทีนี้หลาย ๆ ท่านถามว่าความละเอียด 12 ล้านเราจะรู้ได้ไงมัน 12 ล้านจริงใช่ไหมฮะก็ผมก็จะกดเข้าไปที่รูปแต่ทีนี้พอผมกดเข้าไปที่รูปเสร็จปั๊บนะครับ ผมก็จะทำการซูมดู ซึ่งซูมดูในโทรศัพท์เนี่ยจะไม่แตกนะครับ ขยายสุดของมันเนี่ยจะเห็นเลยว่า ไม่มีวัตถุอะไรบนรูปเนี่ยแตกออกเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นกล้องที่ไม่ถึง 12 ล้านของ iPhone รุ่นเก่าอย่างพวก iPhone 6s กับiPhone 6 กับ 6 Plus นะครับขออภัย ก็จะมีบางจุดที่ว่าแตกหรือว่าสีมันไม่สม่ำเสมอนะฮะอย่างอันนี้เนี่ยคือมันมาหมดมันมาครบนะฮะฝุ่นก็คือฝุ่น เป็นตามนี้ นะครับ อันนี้ก็คือกล้องที่เพิ่มมา 12 ล้านแต่ถ้าเกิดเอาภาพไปเปิดในคอมซูมสุดก็จะอาจจะเห็นจุดใดจุดหนึ่งแตกนะครับส่วนเรื่อง iSync ที่ผมเคยอธิบายไปคร่าวๆเมื่อคราวที่แล้วนะฮะสังเกตดูจากเม็ดสีและโทนสีนะฮะ ถ้าคุณสังเกตดูดีๆเม็ดสีกับโทนสีเนี่ยสังเกตดูนะฮะ สีเนี่ยถ้าเหลืองเนี่ยเหลืองแล้วไปสว่างตรงมุมขาวนะฮะมันจะไม่มีจุดใดจุดหนึ่งแตกที่ว่าตัดไปเป็นสีขาวเลยมันจะเหลืองค่อยๆไล่ไปโทนขาวเรื่อยๆอันนี้คือคุณสมบัติใหม่ของ iSync เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาครับ ก็เรื่องกล้องก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ทีนี้พอเราดูกล้องไปเสร็จปั๊บเราไปดูกล้องวิดีโอกันนะครับก็เข้า setting ไปที่Photo and Camera นะครับเลื่อนลงมาตรงเกือบล่างสุดนะครับจะเจอคำว่า Record Video นะครับ จะเจอคำว่า Record Video ซึ่ง Record Video เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวก็คือ Record Video ก็คือเป็นการถ่ายวิดีโอธรรมดาแล้วก็ Record Slow Mo Mode ก็เป็นการตั้งค่าของวิดีโอ Slow Mo Mode ถ้าผมตั้ง 4K ที่ 30 fps นะครับ ตามนี้ มันจะมีให้เลือกตั้งแต่ 720 ยัน 4K ซึ่งถ้าพูดถึงความลื่นไหลของภาพตอนเวลาเราดูวิดีโอเนี่ย 30 fps เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเก่าเกินไปแล้วสำหรับเทคโนโลยีเนี้ยเพราะว่า 30 fps เนี่ยจริงๆมันมีมา นานแล้วอ่ะนานมากตั้งแต่ iPhone 5 5s แล้วมันยังเป็น 30 fps อยู่แต่ว่าเพิ่มมาเป็น 4K คือความละเอียดมันจะมากขึ้นดังนั้น ถ้าจะถ่ายวิดีโอให้ภาพมันลื่นไหลหรือว่าความ smooth หรือลื่นไหลอะไรจริงๆเนี่ยเราควรตั้งเป็น 1080 60 fps ครับแต่วันนี้เราจะมาลอง 4K กันนะครับเราจะได้รู้ว่า 4K มันเป็นยังไง ทีนี้ผมก็จะเข้าที่กล้องเหมือนเดิมแล้วเข้าไปดูที่วิดีโอเดี๋ยวลองดูวิดีโอที่ 4K โหมดกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวรถ รุ่นใหม่จริงๆก็ไม่รุ่นใหม่แล้วครับรุ่นเก่าแล้วเพราะขายในไทยมาหลายปีแล้วก็จะเป็น Benelli ตัว TNT 600 นะครับก็จะเป็นตัวสีเหลืองคันนี้เองนะครับผม ตามนี้นะครับ ทีนี้ผม ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะ play วิดีโอให้ได้ความละเอียดดีๆก็คือต้องวางภาพในแนวนอนนะครับการถ่ายภาพจากสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะสมาร์ทโฟนรุ่นใดก็แล้วแต่จะเป็น Android หรือ iPhone ถ้าอยากให้ได้ถ่ายให้ได้ความละเอียดแล้วก็ความคมชัดหรือความสวยงามเนี่ยแนะนำให้ถ่ายภาพในแนวนอนนะครับอย่าถ่ายแนวตั้งเพราะบางทีถ่ายแนวตั้งเนี่ยถ่ายคนถ่ายอะไรพวกนี้เซลฟี่คนถ่ายแนวตั้งได้แต่ถ้าถ่ายพวกวัตถุหรือถ่ายอะไรพวกนี้ถ่ายแนวนอนจะสวยกว่านะครับเราลองมาดูกันครับคร่าวๆ รุ่นใหม่จริงๆก็ไม่รุ่นใหม่หรอกครับรุ่นเก่าแล้วเพราะขายในไทยมาหลายปีแล้วก็จะเป็น Vignale ตัว TNT 600 นะครับก็จะเป็นตัวสีเหลืองคันนี้นะครับผม ตามนี้นะครับ สังเกตดูในวิดีโอดีๆนะฮะผมเนี่ยสามารถซูมวิดีโอได้ด้วยการกดแท็บ2ทีกดปุ่ม
สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวรถ
กดลงไปที่หน้าจอ2ทีนะครับ
รุ่นใหม่
วิดีโอจะสามารถซูมได้
จริงๆก็ไม่รุ่นใหม่หรอกครับรุ่นเก่าแล้วเพราะขายในไทย
วิดีโอ 4K ที่ได้เนี่ยความละเอียดก็คือไม่แตกไม่ร้าวไม่อะไรเลยนะฮะเห็นไหมฮะ
TNT 600 นะครับก็จะเป็นตัวสีเหลืองคันนี้นะครับผม ตามนี้นะครับ
สังเกตดูนะฮะภาพในวิดีโอที่ถ่ายไว้เนี่ยคือจะเวลาเราซูมเนี่ยภาพมันจะไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะครับมันก็คือคุณสมบัติของวิดีโอที่ว่าใช้ iSync ช่วยด้วยเวลาเราจับภาพเกี่ยววัตถุที่เราถ่ายวิดีโอเป็นสีเป็นอะไรพวกเนี้ยสีมันก็จะไล่โทนลงไปเรื่อยๆนะฮะคือ soft ลงคือไม่มีการที่แบบว่าแบบจะมีปัญหาเช่นว่าอยู่ดีแล้วภาพมันจะสีมันจะแตกหรือภาพมันจะไม่ชัดนะครับอันนี้ก็คือ 4K 30 fps จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้โหมด 4K 40 30 fps เสร็จไปก็ลองมาดู Slow Mo Mode นะครับ Slow Mo Mode ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนของ iPhone 6s 6 6 กับ 6 Plus นะครับถ้าผมจะลองถ่าย Slow Mo Mode ผมก็ลองถ่ายประมาณนี้ แล้วผมกดหยุดอันนี้เป็น Slow Mo Mode 120 fps นะครับลองมาลองดูกันว่ามันจะประมาณไหนนะครับ มันก็จะเริ่ม slow แล้ว เห็นไหมฮะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะพอมันเริ่ม slow เสร็จปั๊บผมจะลองเปิดตั้งแต่แรกดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ตอน slow mo mode ผมก็ซูมได้นะครับ สังเกตดูว่าความละเอียด 120 fps ความละเอียดของ slow mo mode เนี่ยกับ 120 fps เนี่ยบางจุดก็ไม่แตกนะครับก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ อันนี้คือซูมอันนี้คือไม่ซูมนะฮะ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นเนาะ อ่ะลองดูอีกทีก็ได้อ่ะน่าจะเห็น อันนี้คือซูมนะครับแล้วผมค่อยๆเลื่อนภาพเอา ความละเอียดไม่เท่า 4K นะฮะแต่มันจะ slow ให้ถ้าเราต้องการให้ความละเอียดมันเท่า 4K ก็ปรับไปเป็น240 fps นั่นเองนะครับวันนี้คงได้ความรู้เรื่องกล้องไปพอสมควรแล้วครับเกี่ยวกับ iPhone 6s แล้วก็ 6s Plus รุ่นใหม่นะครับแล้วรอบหน้าอาจจะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆมารีวิวให้ดูต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ